สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Channel สิพาเบิ่งพ่อใหญ่ไลเฮ็ดปุ๋ยเนาะ พ่อใหญ่ไลเพิ่นกำลังเฮ็ดปุ๋ย
เฮ็ดดินหมักใบฉำฉา
เฮ็ดอันดินหมักว่าซั่นดินหมักใบฉำสา
<coughs> บ่แม่นปุ๋ย
บ่แม่นปุ๋ยเนาะค่ะเนาะเฮ็ดดินหมัก
เฮ็ดดินหมักนะครับ หมักกับใบฉำฉาดินใบก้ามปูดินกระถางนะ
จ้า จ้าดินกระถาง
ที่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงขายเนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดดินใบก้ามปู นะครับ
เบิ่งเอาอันถุงยางออกก่อน
หมักนำกันไปยัง
บ่บ่แม่นใบบักม่วง นึกว่ามันถุงยาง
เบิ่งหน้ากล้องในไทยก็ได้เอาแต่สิแจ้งไปใส่ ตายแล้วผู้เบิ่งวิน
<laughs> นั่นแหละ มันกำลังเฮ็ดอัน
หดน้ำ
รดน้ำ
หดน้ำให้ซุ่ม
รดน้ำให้ชุ่มซะก่อนเนาะ
หดแล้วล่ะจังสิตักเขาใส่นี่มาร์กบัน
เพิ่นสิตักข้าวหมักใส่ท่อเนาะ ผู้ใดบ่มีท่อก็เฮ็ด
กวางไว้รด
กองไว้เอาผ้ายางคลุม
แล้วก็คุ้ม
ให้เพิ่นเอาให้เพิ่นเปื่อยเนาะ
อ่ะมาร์กเขาตักเขาท่อไว้บัน
อันนี้
อ่ะสำหรับกรรมวิธีเฮ็ดนั่นมีหยังผสมหยังแน่หัน
จ้า
เข้าไปเบิ่งอยู่คลิปขวัญใจชาวทุ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าบอกวิธีเฮ็ดอย่างละเอียด ใส่หยังแน่ใส่หยังแน่นะ นะครับคลิปนี้ของยายแก้วบ่บอกดอก <coughs> เดี๋ยวมันสิงำกัน <laughs>
<laughs>
อ่ะสนใจว่าใส่จังใดส่วนผสมจังใดก็เอาไปเบิ่งที่ขวัญใจชาวทุ่งนะครับอันนี้ของยายแก้วเพิ่นมาลอยถ่ายเอากำลังสีน้ำอยู่นี่
จ้า
เพิ่นมาทั้งถ่ายรูปทั้งมาให้กำลังใจอยู่ซั่นว่าฮ้อนๆนะอ่ะตักเขาใส่ท่อนี่ซะก่อนบัด
เอาไปใส่อันนั่นก็ได้จ้ะ ไปปิดก่อนก็ได้
บอกเอาใส่ถังไว้ที่ได้ใส่น้ำนี่อยู่
โอ้เอาทิ่มใส่ถังไว้ซั่น
ใช่ละพัวเพียไปทางใดบ่พัวหาย
จะเอาไว้ใส่ซั่น
เอา
เจ้าถือไปใส่
โอ้ย แดดร้อนแห้งตาไล่หาพัวบ่เห็นแล้วพี่น้อง ฮะตักเขาใส่ท่อนี่แล้วนะ
จ้านี่เพิ่น
หลังจากคลุกส่วนผสมได้ที่แล้ว เขาใส่ท่อ
จ้าเพิ่นกำลังเอาเข้าใส่ท่อบัดนี้
เนี่ยส่วนผสมมันอยู่นี่ละ
ส่วนผสมมัน มีแกบดำ มีใบฉำฉา มีอันมูลจิ้งหรีดเนาะบ่มีมูล บ่มีมูลงัวมูลควาย ก็เลยใส่อันอันที่เรามีเนาะ เรามีอันใดเราก็ใส่อันนั้น แต่ว่ายายแก้วก็มักแต่สุดก่อนก็ใส่ผักอีตู่ใส่หยังก็งามอยู่เดะค่ะ มักอันขี้จิ้งหรีดใส่จอกเนาะ บ่แม่นใบฉำฉาเดะ จอกเพราะว่าตอนนั้นเฮ็ดจากจอก นี่ให้เพิ่นมักใบฉำฉา ว่าถ้าปลูกดอกไม้ดอกหยัง
อ่ะอย่าทายเสียเวลาเอาน้ำมาสีดให้นะมันนี่ ทายไปน้ำสีดน้ำไปน้ำ
จ้าจ้า
ใส่ท่อนี่ละ
อยากแห้งเนาะ
อืมหดน้ำทีหลังก็ได้ดอก
อืม
มันสุดลอยๆเหรอพี่น้อง
<laughs> ขวัญใจชาวทุ่งอยากลอยว่าซั่น
ลอยมาตั้งเมื่อคืนเนี่ยพี่น้อง
อืม
นอนดึก ตอบ คำถามพี่คำถามน้องอยู่เนาะ
เฮ็ดปุ๋ยหมักก็ เหนื่อยแหน่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็ผลตอบรับดีคือมันงาม
อ่ะอัดลงแน่นๆเลยพี่น้องบ่ต้องย่าน
อืม
นะครับเขามีจุลินทรีย์ดีแล้ว
คือมันงามเฮาเฮาก็บ่ได้ เปลืองปุ๋ยเพราะกะละ
อ่ะเฮ็ดไปใส่ได้พี่น้องได้ไม่ใบไม้ก็ใบเหลือ
เฮ็ดไว้ใช้ในครัวเรือนนี่ล่ะ
แต่เพราะใบซ้ำซาเนี่ยนะครับ
มีผู้สนใจอยากได้ก็ทักทายเข้ามา
อันนี้คือเป็นวิธีการหมักใบซ้ำซาให้มันยุ่ยให้มันเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ทักทายเข้ามา
เพื่อให้เป็นดินปลูก
แทนคุณว่านไทยก็ได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่น เบอร์โทรก็ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาไว้ให้แทนคุณว่านไทย เฮ็ดแดดเที่ยงฟ้าเลยนี่ ใกล้สิเที่ยง สิบเอ็ดโมงกว่าละ เพราะว่าตอนเช้าก็ไปเอาใบสำสาอยู่เนาะค่ะ มันก็เลย เพื่อเจียน มาฮอดบ้านมันอยู่ไกลเนาะ
อ่ะ มันสิโดน พาพี่พาน้องเพิ่นไปเบิ่งอันเฮ็ดแล้วนึงเป็นจังไดหลังจากเฮ็ดแล้วแล้ว
อืม
อ่ะวางใส่จางใส่ทางไว้พี่น้อง แล้วมันสิโดน
เดี๋ยวฮอดให้เจ้ากัน
พี่น้องข้ามเบิ่ง
อืม
ไปสิดอกเอามา ไปไปเบิ่งหน้าตาที่แล้วแล้ว
มาเบิ่งหน้าตาที่แล้วบัดนี้ เพิ่นเฮ็ดแล้วมื้อเช้านี่อันนี้ ตอนช่วงเช้าเนาะ ยายแก้วก็ไปอัน เอาใบฉำฉานี่ล่ะ อันเพิ่นเฮ็ดแล้วมื้อเช้าเพิ่นเอาปุ๋ยหมักอันที่เฮ็ดแล้วมากบไว้ ว่าเฮาอัน นี่หยังเฮาก็มากบไว้เนาะย้าน วันนี้เฮาก็ปกไว้บัดนี้ ปกไว้ให้เพิ่นเอาเนาะ ปกไว้ให้เพิ่นเอาให้เพิ่นเปื่อย สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ ยายแก้วสิได้มีเฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ